ตกมาช่วงเย็นๆเนี่ยรู้สึกว่าเดินแล้วแบบลงน้ำหนักไม่ได้เวลาเดินจะเดินในลักษณะนี้ตลอดเลยเพราะว่าลงน้ำหนักได้แค่ปลายเท้าอย่างเดียวแล้วยิ่งลงยิ่งเจ็บครับอาการพวกนี้เราเป็นโรครองช้ำนะหลักการไม่มีอะไรติดเพื่อยกตัวอุ้งเท้ามันขึ้นแต่เหมือนเป็นการเตือนว่า มันมีการเจ็บดังนั้นการลงน้ำหนักมันจะน้อยลงแล้วก็จะช่วยลดอาการปวดที่บริเวณเท้าได้ก็จะฉีกแบบนี้ นะครับแล้วก็เราจะวางไปที่บริเวณกลางอุ้งเท้าแบบนี้จะรู้สึกตึงๆที่ฝ่าเท้าเลยตรงที่เจ็บมันก็จะน้อยลงทันทีอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือใส่อาการปวดที่ส้นเท้าก็คือปวดที่บริเวณนี้นะวันนี้ผมมีอาการปวดอยู่พอดีเลยครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรตกมาช่วงเย็นๆเนี่ยรู้สึกว่าเดินแล้วแบบลงน้ำหนักไม่ได้เวลาเดินจะเดินในลักษณะนี้ตลอดเลยเพราะว่าลงน้ำหนักได้แค่ปลายเท้าอย่างเดียวแล้วยิ่งลงยิ่งเจ็บครับอาการพวกนี้เราเป็นโรครองช้ำนะเดี๋ยวใครที่มีอาการนี้อยู่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการนะมีเทคนิคการจัดการด้วยตัวเองด้วยครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ทีนี้อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่า ตำแหน่งของรองช้ำที่เราเป็นนะมันเป็นที่ไหนอาการรองช้ำคืออาการปวดที่บริเวณส้นเท้าเนาะที่ผมก็จะพูดบ่อยอยู่แล้วก็คือจะปวดที่บริเวณตรงแถวๆนี้เลยครับนี่ถ้าผมมาร์กนะแถวนี้ผมเป็นตรงนี้ แล้วก็แอเรียเขาก็จะอยู่ไม่เกินนี้ครับอยู่ไม่เกินนี้แล้วอาการปวดก็คือปวดที่แถวๆนี้มาเลยวิธีการเช็คง่ายๆก็คือหักนิ้วโป้งเท้าขึ้นแล้วก็กดเข้าไปมันจะโดนมากเลยถ้าเผื่อมันโดนก็แสดงว่าตรงเอ็นมันน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วแต่ถ้ามันยังไม่รู้สึกเจ็บมากเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นพวกผังผืดที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเกิดการอักเสบนะครับดังนั้นเราจะมาจัดการแก้อาการอักเสบของผังผืดโดยในช่วงวัน2วันแรกเราจะใช้น้ำแข็งครับทีนี้มาดูก่อนนะน้ำแข็งเราใช้ยังไงเราใช้แบบนี้เอาแต่ก่อนอื่นนะผมแนะนำเอาแอลกอฮอล์เนาะ นะ ทำความสะอาดก่อนผมจะไม่ทำความสะอาดตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะเลือนแต่หมายถึงว่าเราก็ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ไปก่อนที่ผมก็ ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ทำความสะอาดเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะติดเทป นะถ้าเผื่อมันแบบไม่สะอาดเนี่ยบางทีติดเทปมันก็จะมีปัญหาทีนี้ น้ำแข็ง เราน่าจะมีกันที่บ้านก็จะมีเป็นเจลพวกเจลเย็นแบบนี้ทุกคนเคยเห็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมหรือ ผมมีแบบนี้น้ำแข็งที่ทำไว้ใส่กับแก้วน้ำ ดื่มปกติเลยนะครับ ผมก็จะไปเลือกน้ำแข็งมาจริงๆก็จะมีหลายแบบนะมีแบบนี้มีแบบก้อนใหญ่ๆแบบนี้ใส่ถุงไว้เพราะเดี๋ยวละลายแล้วน้ำมันจะ ออกมาเสร็จแล้วเราจะใช้เทคนิคนี้เราเรียกว่าไอซ์มาสาดเนาะวิธีการก็คือ เราจะ จับที่ตัวน้ำนะครับแต่ว่าดูที่ความเย็นมันนะถ้าเราไม่ไหวก็เอาผ้าห่อได้ถ้าผ้ามันบางบางหน่อยเนาะ เราจะถูที่บริเวณจุดที่มันมีการอักเสบ มันเย็นมากเลยอ่ะมันจะแบบนี้แล้วก็ถูแล้วก็ปล่อย ถูจนเรารู้สึกว่ามันชามันแสบเราผ่อนพักแล้วก็ทำอย่างนี้อยู่ประมาณ2นาทีถึง3นาทีเท่านั้นนะครับ แค่นั้น นะแล้วก็ถูให้ทั่วแค่นี้เองอาการปวดที่บอกว่าเวลาเราเดินอ่ะมันเจ็บอ่ะมันจะเบาลงมากละนี่คือเทคนิคการลดปวดเทคนิคแรก โอเคไหมครับพอได้เนาะ ได้ไหมมีใครเคยทำแบบนี้ไหมลองแชร์ให้ดูหน่อยสิเคยไหมครับเคยทำแบบนี้ไหมจุดที่มีอาการปวดเช่นข้อเข่าข้ออะไรเนี่ยสามารถใช้พวกนี้ได้ เวลาไปเล่นกีฬาข้อเท้าพลิกก็ใช้พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือไอมาสาดเนาะหรือเราสามารถที่จะใช้เป็นผ้าคลุมแล้วก็วางลงไปก็ได้แต่มันจะใช้เวลานานกว่าอาจจะวางประมาณ15นาที20นาทีก็ได้นะครับแต่เราจะไม่เอาตัวน้ำแข็งเนี่ย ไปประคบแล้วแช่ไว้เลยมันจะทำให้เกิด เบิร์นที่บริเวณผิวหนังได้ผิวผุพองเป็นแผลได้เลยนะครับดังนั้นต้องระวังเนาะก็ถ้าไอมาสาดก็คือเราต้องคนไข้ต้องรับความรู้สึกดีนะหมายถึงว่าไม่มีปัญหาการชาเท้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะรู้สึกดีถ้าเริ่มรู้สึกแสบเราก็ยกออกนะครับ ดังนั้นเวลาดูก็ต้องจับถ้าเราทำให้คนไข้แบบว่าไม่ใช่ผมทำให้ตัวเองแบบนี้เนาะทำให้คนไข้ก็ต้องใช้มือ จับ เช็คดูว่าอุณหภูมิความเย็นมันเย็นมากเกินไปหรือเปล่าเพราะถ้ามันเย็นมากเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดการ ผุพองได้เป็นแผลได้นะโอเคไหมครับเทคนิคนี้ลองเอาไปใช้ดูใช้เวลาอยู่ประมาณ2นาทีถึง3นาทีนะฮะถ้านานสุดก็ไม่เกิน5นาทีนะเนาะเพราะมันจะทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงที่บริเวณนี้นะจะเป็นแผลเอานะครับ เท่านี้ครับโดยเราจะเน้นจุดที่มันมีการบาดเจ็บแล้วก็รอบๆของเขาเนาะวิธีการถูก็ เนี่ย ผมจับอย่างนี้เลยเนาะถูวนๆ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 เป็นวงกลม นะครับนี่ ผมต้องใช้ผ้าแล้วล่ะเพราะมันเย็นมาก <laughs> มีใครเป็นไหมมีใครเคยเป็นแล้วลองใช้แบบนี้ดูไหม นะครับหรือว่าไปรักษาที่คลินิกหรืออะไรเงี้ยลองดูไหมแบบนี้นะครับ วน แค่นี้จบนะครับนี่สำหรับเทคนิคไอมาสาดเนาะเสร็จแล้วพอได้เอาไปใช้กันดูนะครับต่อมาเราจะติดเทปครับเคยเห็นเนาะผมทำคลิปการติดเทปนะจริงๆเทปจะมีหลายแบบ อันนี้เราเรียก rigid tape นะครับมันก็จะเป็นเทปแข็งขนาดของมันจะเป็นนิ้วอันนี้ประมาณนิ้วครึ่งอันนี้นิ้วหนึ่งเนาะถามว่าใช้แบบไหนก็ได้ทั้ง2อันเลยนะแล้วอีกอันนึงจะเป็น kinesiology tape มันจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้วิธีการติดเดี๋ยวผมจะติดทั้ง2แบบเลยนะครับ ตัวที่ติดเนี่ยผมจะติด kinesiology tape คือเทปยืดมันจะยืดหยุ่นหน่อย นะอันนี้มันเล็กไปผมจะติดให้มันยาวกว่านี้นิดนึง ก็คือแบบนี้นะครับติดแบบนี้ มันจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อธรรมดาเราติดธรรมดาจริงๆมันก็ เหมือนตัวเราใส่ support ที่บริเวณ ฝ่าเท้าเนี่ย นะจริงๆมันไม่มี support ที่รองส้นเท้าได้ดีอะครับเราก็เลยใช้เป็น taping แบบนี้เป็นเทคนิคการติดซึ่งนักกายภาพก็ใช้กันเยอะอยู่ หลักการไม่มีอะไรติดเพื่อยกตัวอุ้งเท้ามันขึ้นแต่เหมือนเป็นการเตือนว่า มันมีการเจ็บดังนั้นการลงน้ำหนักมันจะน้อยลงแล้วก็จะช่วยลดอาการปวดที่บริเวณเท้าได้ก็จะฉีกแบบนี้ นะครับแล้วก็เราจะวางไปที่บริเวณกลางอุ้งเท้าแบบนี้ ติดประมาณนี้ อันนี้ติดเองนะมันก็ <laughs> จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะบอกไปก่อนนะครับถ้าติดให้มันจะดีกว่านี้เพราะว่าผมจะไม่ถนัด แล้วก็ติดอ้อมใต้ตาตุ่มมาแบบนี้ นี่ถ้านักกีฬาจะรู้ว่าเขาติดอะไร แต่ว่าก็เอามาใช้ในการรักษาคนไข้อาการปวดเหมือนกันตัวนี้ไม่ต้องดึงอะไรเลยเราแค่ลูบไปกับกล้ามเนื้อ แล้วก็ถู ถูให้มันร้อนให้มันอุ่นนะครับกาวมันจะเริ่มติดดีนะครับติดดีโอเค อ่ะจบแค่นี้เองนะครับทีนี้ต่อมาเราใช้ตัว taping ในการยึด arch ของมัน arch ของมันคืออย่างนี้ arch ก็คือโค้งที่มันเกิดขึ้นบริเวณนี้เห็นเนาะ เราจะดึงให้ตัว arch มันอยู่กับที่นะวิธีการมาดูนะเราดึงกันยังไง อย่างนี้วัดนี้ถึงใต้เท้าแบบนี้ เดี๋ยวไม่สวยก็จะเดินแล้วมันมีปมมันก็จะปมหมายถึงว่าปมที่ฝ่าเท้าเนาะเดินแล้วน่าจะเจ็บนะครับคนที่เป็นรองช้ำน่าจะเข้าใจอะ รองช้ำเนี่ยเกิดกับคนที่ใช้งานเดินเยอะถูกไหมครับอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวผมน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ นะครับ ขึ้นบันไดบ่อยหรือไปวิ่งออกกำลังกายหรือบางครั้งอาจจะเป็นอุบัติเหตุเช่น ไปเหยียบอะไรที่มันแข็งๆอะไรเงี้ยหรือว่าเปลี่ยนรองเท้า ที่ใส่มันแน่นเกินไปอย่างเงี้ยก็เป็นได้หมดเลยได้หลายสาเหตุเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะรู้ตัวอีกทีคือมันเจ็บแล้วล่ะครับ <laughs> บางคนบอกว่าไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะแต่พอมานั่งดูสาเหตุอ๋อมันก็มาจากตัวนี้แหละอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราจะไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นครับก็จะประมาณ 5-6 เส้นนะดูออกเนาะ มานี้ โอเคพอได้ไหมมีไหมมีใครเคยเป็นไหม มีไหม
เคยเป็นแต่ไม่เคยติด
ไม่เคยติดใช่ไหมอันนี้อยู่หาซื้อตามร้านยาทั่วไป มีนะเป็นเทป จริงๆแต่ก่อนเขาจะเอาไว้ติดสำหรับ คนไข้ ที่ได้ใส่ถุง Foley catheter นะ ใส่สาย สวนนะครับเขาจะเอาไว้ยึดแต่ว่าเราก็เอามาใช้แบบนี้ไอตัว kinesiology นี่คือที่ญี่ปุ่นเขาเอาไปใช้ติดกล้ามเนื้อนักกีฬา เราก็เอามาประยุกต์ใช้มันก็ได้ผลนะเวลาทำแล้วคนไข้รู้สึกดีกว่าไม่ติด นะครับเวลาที่อยู่ที่คลินิกหรือว่าที่เรารักษา นี่เสร็จแล้ว พอได้ไหมโทษนะครับเดี๋ยวผมจะยกแล้วก็ยกเท้าให้ดูตลอดเวลา ได้เนาะ นะดูนะประมาณนี้แต่เราจะเก็บตรงนี้ให้มันสวยนิดนึงวิธีการเก็บก็ นี่ วัดลงไปจริงถ้าใช้ตัว เมตรนิ้วครึ่งก็จะติดง่ายติดเร็วกว่านี้แต่ว่าถ้าใช้นิ้วหนึ่งก็จะอยู่ดีนะครับมันจะอยู่ได้ดี นี่สำหรับคนที่เจ็บฝ่าเท้าช่วยได้เยอะเลย ตำแหน่งที่มันตึง เวลาเดินมันก็จะลงน้ำหนักได้ดีขึ้น เราจะไม่กลัวนะครับ จะรู้สึกตึงๆที่ฝ่าเท้าเลยตรงที่เจ็บมันก็จะน้อยลงทันทีอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือใส่ รองเท้าแตะครับ รองเท้าแตะ ที่มันนุ่มนิดอันนี้ยังแข็งไปนะผมว่า นุ่มก็คือเวลากดแล้วมันแบบ มันยุบอะแล้วก็คืนตัวแต่เนี่ยผมกดไม่ค่อยยุบนะแข็ง กลายเป็นถ้ามันแข็งเกินไปก็เจ็บเท้านะผมรู้สึกว่าใส่รองเท้าแข็งเจ็บเป็นรองช้ำด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าพวกนี้แล้วที่เหลือก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณน่องขาตรงนี้นะครับวิธีการยืดเนาะสอนประจำเลย นะเหยียดขาไปข้างหลังปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าแล้วย่อเข่าข้างหน้าลงค้างนับ1ถึง20 3ถึง5เซตเนาะแบบนี้ เท่านี้ครับทำอย่างนี้ทุกวันยืดแล้วก็ประคบเย็นเนาะแล้วก็ติดเทป 2-3 วันถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องรองช้ำอาการพวกนี้เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็หาย
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.